ครับวันนี้เราไป ที่สีชนมาฮะวัดไอ้ไข่เจดีย์ฮะ ขากลับมาก็แวะร้านอาหารเคียงเลฮะ พาป๋ามานั่งกินกุ้งตัวใหญ่ๆอีกดูซิว่าวันนี้จะแพ้อีกไหม นี่ฮะชอบกินกุ้ง ฝืนไข่ใหม่ๆนะกินกุ้งเลย วันนี้มาโกโบฮะแล้วก็เจลิน ส่วนในสองตัวกินมาม่าอยู่ที่บ้านฮะมันไม่ยอมมากันนะ